สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปวิดีโอกันอีกรอบหนึ่งอุ๊ย ตาเต่าตาถลน มีหลายๆคนถามมานะคะ ทางหลังไมค์ว่า เรามีเครื่อง gs Spa ทั้งหมดกี่เครื่องนะคะ gs Spa มีเครื่องเดียวค่ะ แต่เครื่องหนึ่งจะมีเป็น จี บี นะคะ ก็คือมีอย่างละหนึ่งเครื่องนั่นเองนะคะ นี้ก็จะมีหลายๆคนถามมาเช่นเดียวกันว่าจะต้องมีทั้งหมดสองเครื่องเลยหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ว่า ก่อนที่จะฟังคำตอบว่าควรจะมีสองเครื่องไหม เรามาดูการทำงานของแต่ละเครื่องกันก่อนดีกว่าไหมคะอ่าเริ่มที่ตัวเครื่องตัวนะคะว่าเครื่องนี้มันจะอธิบายง่ายนิดนึง เครื่องนี้เขาจะมีแค่โหมดโหมดเดียวเท่านั้นนะคะ คือกดหนึ่งครั้งเนี่ยเลขห้าจะขึ้นที่หน้าจอ คืออัตโนมัติห้านาทีครั้งเดียว หมดเวลาห้านาทีหลังจากหมดทำงาน หรือว่าไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็จะดับเองอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ พูดเร็วไปเหรอขอโทษที ไม่มีใครทักหรอกแต่รู้สึกเอง <laughs> เริ่มรู้สึกเหนื่อย อ่ะส่วนในเครื่องในในส่วนของ ในส่วนของเครื่องตัวนะคะ ก็จะเป็นรุ่นอ่ะขอโทษ ในส่วนของเครื่องหน้านะคะ ก็จะเป็นเครื่องนี้นะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดห้าโหมดเนี่ยเออแล้วแต่ละโหมดใช้ทำอะไรบ้างล่ะ เราใช้กับครีมตัวไหน แล้วใช้กับเจลทำอะไรนะคะ ก็ตามนี้เลยตามมาดูกันนะคะ มาดูวิธีก่อนวิธีเปลี่ยนหัวก่อนนะคะ กดปุ่มนี้ด้านหลัง อ่าแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ อีกทีนึงนะ หัวนี้นะคะเป็นหัวแรกค่ะ จะไว้ใช้กับเจลหน้านะคะ เจลหน้าคืออันไหน ไม่ได้หยิบมาไว้ด้วย เดี๋ยวเอารูปมาแปะไว้ข้างๆแล้วกันนะ ไว้ตรงนี้ข้างล่างแล้วกันอ่ะก็จะมีเจลหน้าที่จะมีสองสีอะค่ะ สีฟ้ากับสีขาว ที่มากับชุดเครื่องเลยที่มาในชุดคิดนะคะ ส่วนในอันไหนหมดโหมดแรกนะคะ ใช้กับเจลหน้าสีขาวสำหรับดีท็อกซ์ก่อนนะคะนี่เขาก็จะมีเลขเหมือนกันสองที ดีท็อกซ์สองนาทีนะคะ แล้วก็หลังจากเสร็จโหมดแรกแล้วก็ไปเจลสีฟ้านะคะ เป็นเลขสองค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหัวนะคะ อันนี้จะใช้กับ Line Corrector ค่ะ ไม่ได้หยิบครีมมาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตเอารูปแปะไว้แถวๆนี้นะ มักง่ายมักง่ายนิดนึง พอรู้วิธีแปะแล้วก็อ่ะมันแปะได้ ก็เปิดโหมดที่สามนะคะ โหมดที่สามก็ห้านาที อันนี้ก็จะเป็น Line Corrector ใช้สำหรับร่องรอยลึกนะคะร่องแก้ม นะบางคนอาจจะมีลึกจะมาถึงตรงนี้แล้วก็ตานะคะ หรือว่าจะเป็นตีนอีแร้งนะ มันก็มาเป็นหัวนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นโหมดที่สี่ โหมดที่สี่ใช้กับตัวค่ะ ใช้กับเจลสีฟ้าเจลตัวนะคะ เหมือน Body Shape Gel จะอยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไร เอาไว้แปะเอาเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ก็ไว้ใช้กับ Body Shape Gel นะคะ หรือว่าจะใช้กับหน้าก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยจะใช้โหมดนี้นะคะ โหมดที่สี่ ซึ่งจะมีคลื่นค่อนข้างแรงกว่าโหมดที่สองนะคะ กับเจลสีฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ว่าสำหรับคนที่มีแก้มเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาลดแก้ม แล้วก็ลดไขมันลดเหนียงใต้คางนะคะ แล้วก็อันนี้สุดท้ายเป็นหวีเลยนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับกระตุ้นโคนผมนะคะ กระตุ้นหนังศีรษะนะคะ ลดการหลุดร่วงแล้วก็กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมด้วย ทีนี้ต้องไปตัดสินใจเองแล้วล่ะว่าอยากได้เครื่องนี้สำหรับทำตัวได้อย่างเดียว หรือว่าอยากได้เครื่องนี้ได้ทั้งตัวได้ทั้งหน้าแล้วก็ได้ทั้งผม หรือว่าอยากจะได้ทั้งสองเครื่องเลย เหตุผลที่เรามีสองเครื่องนะคะ ง่ายๆ ได้ดูคลิปแรกกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงซื้อเครื่องนี้มาถูกต้องเพราะว่าขาเราใหญ่มากนะคะ ถ้าใช้เครื่องนี้เหรอ แล้วเอาอันนี้เหรอ แล้วเปิดเบอร์สี่เหรอ ห้านาที เมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จอะค่ะ เราใหญ่ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ enjoy ในการทำสปา enjoy ในการทำความสวยงามนะคะ ใช้ให้สวยแล้วรวยไปด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลย หรือว่าใครสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ สอบถามวิธีการใช้งานนะคะ พบปัญหาหรือว่ามีอยู่แล้วสงสัย หรือสนใจอยากจะซื้อไปใช้ที่บ้าน ก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ นะคะ KoonnaiLee ค่ะ K O O N N A I L E E นะคะ KoonnaiLee นะคะ หรือจะเป็นที่ Facebook ก็เป็น Facebook KoonnaiLee เช่นเดียวกันค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KoonnaiLee นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างตรงนี้ จะได้สะดวกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ